เลย
Hey!
เอาแล้วไง ฉันได้แค่อมยิ้มจุ๊บจุ๊บแค่อันเดียวเอง ฉันไม่ชอบเลย ฉันโชคดีกว่าเยอะเลย เยี่ยม อเล็กซ์ดูของฉันก่อนสิ ของเธอเที่ยวไม่ติดเลย ว้าว ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย ฉันไม่เคยเห็นอมยิ้มขนาดนี้มาก่อน มันเริ่มจากอันเล็กเถอะ ก็ได้ แต่เราต้องเอาห่อออกก่อนนะ ดูเหมือนว่าเธอทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ ฉันจะไม่ยอมแพ้ และหยุดหัวเราะด้วย เออเออไม่นะ ฉันทำมันหลุดเลย ฉันไม่รู้เลยว่ามันทำได้ด้วย สิ่งที่สำคัญคือก้อนน้ำตาลมันไม่ได้บุบสลาย นี่แหละที่ฉันต้องการ อืม อร่อยจัง เยี่ยม ว้าว เธอกินหมดแล้วจัง ตอนนี้ก็อเล็กซ์ เยี่ยม ฉันรอตั้งนานเลย ดูสิว่าฉันเอาที่ห่อออกได้ง่ายมาก อืม ว้าว ฉันต้องเรียนรู้จากเธอตั้งเยอะเลย หยุดทำอะไรเล็กๆได้แล้ว ถึงเวลาเล่นใหญ่ ฉันจะกินทั้งหมดในครั้งเดียว เธอกำลังทำอะไรอยู่อเล็กซ์ ไม่ต้องกลัว ฉันแค่จะทุบก้อนน้ำตาลของฉัน ดูสิ มันได้ผล เหลืออีกไม่เยอะแล้ว โอ้เยี่ยม ฉันนี่แข็งแรงสุดๆ หยุดนะอเล็กซ์ เรากลัว ก็ได้ พอแล้วเสร็จแล้ว ตอนนี้ฉันก็เอามันใส่ชาม โอ้ว้าว มีเยอะเลย ไอเดียเธอเจ๋งมาก โอ้ แล้วฉันต้องใช้เอามิ้มอีกอันนึง ฉันเหลือมันไว้ด้วยมีเหตุผล ตอนนี้เธอก็สามารถจุ่มมันในผงลูกกวาดแล้วก็กินมัน แย่จังที่มันหมดเร็วมาก แต่ฉันก็เอาผงลูกกวาดที่เหลือเข้าปากไปเลย อืม นี่ก็ไม่เลวเลย อืม นี่มันอร่อยมาก ฉันไม่อยากหยุดเลย เธอทำหกไปกว่าครึ่งเลย มิล่า ตอนนี้ก็เธอแล้ว ฉันต้องการเครื่องดูดฝุ่น ปิดมันเดี๋ยวนี้ อ๋อโทษที ฉันบังเอิญหันไปทางพวกเธอน่ะ ฉันต้องเอาที่ห่อออก เป็นความคิดที่ดีมาก ใช่ ฉันก็ชอบเหมือนกัน ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรขวางการกินอมยิ้มของฉันได้แล้ว เธอเอามันเข้าปากให้หมดได้ยังไงเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันว่ามันจบไม่สวยแน่ๆ
What?
อ้าวดูเหมือนว่าอะไรจะพูดถูก จะเปิดจมันติด ฉันทำอะไรไม่ได้เลย เอาล่ะ เดี๋ยวพวกเราช่วยเธอเอง อดทนไว้นะ อ๋อ ระวังหน่อย เธอทำฉันเจ็บ ว้าวนี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันฟันกรามของมิล่า นี่มันฝันร้ายชัดๆ ไม่เป็นไรฉันเอามันกลับที่เดิมแล้ว นี่มันบ้าอะไรกัน
Hmm.
ฉันแทบจะมองไม่เห็นแน่แต่มันดูเหมือนเม็ดข้าวโพด เธอพูดถูก ฉันว่ามีหลายเม็ดเลย มันไม่มีกลิ่นด้วย เธอยังไม่เข้าใจสินะใช่ไหม
Wow.
เม็ดข้าวโพดพวกนี้มันใช้ทำป๊อปคอร์นได้ แต่ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
Hmm.
เราต้องใช้หัวคิดอ๋อฉันมีไอเดียแล้ว ถ้าฉันแค่กัดมันเข้าไปล่ะ
No!
อ๋อมันไม่ได้ผล
Hmm.
มันแข็งเกินไป ต้องหาวิธีอื่นอ๋อฉันนึกออกแล้ว ฉันว่าที่หนีบผมจะช่วยฉันได้ ฉันคิดว่ามันพลังพอที่ทำให้มันข้าวโพดหนึ่งอันสุกมาแล้วมันได้ผลไหม ฉันคิดว่ามันนานเกินไปนะ อเล็กซ์มาเล่นกันเถอะ หรือนอนดี จูลี่พูดถูก มันนานเกินไป ว้าว มันได้ผลแล้ว เยี่ยมเลยเดี๋ยวสิมันน่ารักขนาดไหน
Wow.
เก่งมาก พวกเราช่วยในตัวเธอมิล่ะ หวังว่าฉันไม่รอเกอร์นะเออใช่ มันอร่อยมากเลย อเล็กซ์ตาเธอแล้ว
Hmm.
ฉันต้องการอะไรที่จริงจังกว่าที่เหน็บผม ฉันว่าเตารีดนี่แหละเหมาะเลย เออฉันไม่แน่ใจมันจะได้ผลนะ วิธีของเธอก็ทำให้เราสงสัยเหมือนกัน ตอนนี้ฉันทำมันได้แล้ว โอ้ มันเร็วมากเลย โอ้เธอทำให้เราทึ่งไปเลย โอ้ยฉันเผามือตัวเอง มันร้อนเกินไป เออบางครั้งเธอก็ควรระวังหน่อยนะ ฉันหวังว่าป๊อปคอร์นจะช่วยทำให้ฉันลืมความเจ็บได้ เออ มันเยี่ยมไปเลย
Hmm.
แล้วฉันจะทำยังไงกับพวกมันดีอ๋อฉันมีความคิดดีๆแล้ว ว้าวนั่นมันอะไรนะเครื่องทำป๊อปคอร์นยังไงล่ะ พวกเธอไม่เคยเห็นมาก่อนใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะบอกว่าใช้ยังไง ก่อนอื่นต้องเทเม็ดข้าวโพดลงไป
Wow.
ใช่แค่นั้นเอง ตอนนี้ก็แค่รอ ดูสิมันได้ผล ป๊อปคอร์นของฉันพร้อมแล้ว นี่มันน่าเหลือเชื่อ เป็นความมหัศจรรย์ของเทคโนโลยี ฉันว่าเรามาเพิ่มเม็ดข้าวโพดลงไปกันเถอะ มันออกมาไม่เยอะเท่าไหร่ เออใช่ ต้องแบบนี้สิ ฉันชอบแบบนี้มากกว่า ว้ายังมีเมล็ดข้าวโพดเหลืออีก ฉันจะใช้มันให้หมดเลย ฉันว่าเครื่องของเธอมันควบคุมไม่ได้แล้ว นี่สิยิ่งดีเลย นี่มันกุ้งของจริงเหรอ มันดูน่ากลัวสุดๆ ฉันกลัวที่จะจับมันด้วยซ้ำฮะน่ากลัว ยังดีที่เธอได้แค่หนึ่งตัว
Hmm.
ดูจานของฉันก่อนสิ แต่ฉันว่ามันไม่น่ากลัวสักนิด
Hmm.
กุ้งพวกนี้ไม่ได้อันตรายสักหน่อย
Oh no!
เออ ฉันก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ ฉันนึกไม่ออกเลยว่าจะจัดการกับจานใหญ่ๆแบบนี้ยังไง
Gross!
งั้นฉันให้มิลาเริ่มก่อนดีกว่า เออขอบคุณนะอเล็กซ์ เธอนี่เป็นเพื่อนแท้เลย เธอรู้ว่าต้องให้กำลังใจกันในช่วงเวลาที่ลำบาก มันก็ไม่น่าขยะแขยงเท่าไหร่ที่ฉันคิด
Hmm.
จริงเหรอ ใช่สิ ฉันชอบรสชาติของมันด้วยซ้ำให้ฉันกินทั้งจานยังได้เลย อืม อร่อย ไม่คิดว่าฉันจะชอบมันนะเนี่ย เอาจริงฉันก็ประหลาดใจเหมือนกัน มันอร่อยดีนะ มิล่าบางทีเธอน่าจะอยากแปรงฟันนะหลังจากมื้ออาหารแบบนั้น อ๋อ น่าอายจัง ไม่ต้องรู้สึกแย่ มันเกิดขึ้นได้ฉันหวังว่าฉันจะจัดการกับจานแบบนี้ได้ดีเหมือนเธอ
Hmm.
เอาล่ะเริ่มจากคำเล็กๆละกัน ฉันจะลองกัดสักคำ เออแปลกจังฉันรู้สึกว่ากุ้งมันขยับอยู่ ลองกินตัวอื่นดีกว่า ดีนะที่ฉันมีให้เลือกหลายอย่าง แต่ก่อนอื่นฉันเอาส่วนที่กินไม่ได้ออกก่อน จูลี่เธอกำลังทำอะไรอยู่น่ะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรฉันก็แค่เอาเปลือกกุ้งออกนะ อย่ามาแก้ตัวดูสิว่าเธอทำอะไรกับเรา โทษทีนะพวกเธอฉันไม่ได้ตั้งใจ ช่างเธอกินได้แล้ว มิล่าพูดถูกมันอร่อยมากๆเลย
Wow.
ฉันน่าจะได้จานใหญ่กว่านี้ ให้ฉันกินทั้งวันยังได้เลย โอ้ฉันรู้สึกหิวอีกแล้ว เยี่ยมน่าเสียดายนะที่มิล่ากับฉันไม่มีอะไรเหลือแล้ว ตอนนี้ก็ตาเธอแล้วอเล็กซ์ เอาล่ะพวกเธอกินเป็นตัวอย่างที่ดีมาก ตอนนี้ฉันก็พร้อมที่จะลองเหมือนกันแล้ว เยี่ยม มันอร่อยมากจริงๆ ขอพวกเราลองบ้างสิไม่มีทางพวกเธอก็กินไปแล้วไง อย่างน้อยก็ให้กุ้งพวกเราคนละตัวนะ พอได้แล้วฉันบอกว่าไม่ไงเลิกกวนเวลาการกินของฉันได้แล้ว อืมอร่อย พวกเราหิวมากเลยให้เรากินหน่อยนะ เอาล่ะพอใจเธอหรือยัง ตลกมากขี้ตะกะเอ้ย จำไว้เลย ไม่เอานะอย่างงอนเลยฉันก็แค่ล้อเล่น เอาไม่นะมันมีตัวที่ยังไม่ตายอยู่ในจาน ฉันกลัว แกมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเจ้าตัวน้อย แกไม่เป็นไรนะเอาไม่มันหนีบนิ้วฉันทำอะไรสักอย่างสิ อย่าโยนมาที่ฉันนะ เจ็บจัง นี่คือบทเรียนของชีวิตเลยล่ะ ฉันขอหมุนวงล้อก่อนนะ ฉันโชคดีอะไรขนาดนี้ฉันชอบไส้กรอกมากๆเลยเจ๋งไปเลยและฉันก็ได้มันมาไส้กรอกอันเบอเริ่มเลยอืมน่ากิน งั้นมาดูกันว่าฉันจะได้ของอร่อยแบบไหน พวกฉันอยากได้ของอร่อยๆบ้างไม่ใช่แมลงสาบน่าเกลียด บางทีอาจจะไม่สายถ้าจะหมุนอีกรอบ ไม่ฉันไม่ยอมนะ เธออยากให้ฉันกินสิ่งน่ารังเกียจนั้นจริงๆเหรอ ดูสิมันทั้งเหม็นและไต่ไปมาเยอะแยะไม่ฉันไม่กินฉันกลัวพวกมันสุดๆก็ได้ถ้าเธอไม่ทำตามวิธีง่ายๆงั้นเธอต้องทำอะไรที่ยากกว่านั้น วงล้อแห่งการลงทัณฑ์ไงล่ะไม่เอาให้ฉันกินแมลงสาบเองดีกว่า แม้ว่า มันจะไม่เข้ากับพิซซ่าอร่อยๆของฉันสักนิด อ้ามันโจมตีมือฉัน ไม่ ฉันไม่อยากทำอะไรแบบนี้นะ เอาให้ตาย จูลี่ แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ เธอก็ต้องกินไส้กรอกเหมือนกันนะ เห็นด้วยเลย ฉันว่าฉันจะทำฮอทดอกด้วยพิซซ่า ด้วยไส้กรอกแสนอร่อย ดูสิ ทั้งใหญ่ทั้งน่ากิน อืม นี่เป็นสิ่งอร่อยที่สุดที่ฉันกินวันนี้เลย ไส้กรอกมันเข้ากับรสชาติของพิซซ่าสุดๆเลย มันอร่อยกว่าฮอทดอกธรรมดาตั้งหลายเท่าแน่ จูลี่ เธอบังคับให้ฉันต้องกินของอร่อยที่อยู่ตรงหน้า ฉันไม่อยากกินจริงๆนะ เธอทำอะไรนะใครอนุญาตให้เธอกินไส้กรอกพิซซ่าของฉัน เอาฮอทดอกของฉันขึ้นมานะ เธอไม่ละอายใจบ้างเหรอ กินแมลงสาบของเธอไป ฉันไม่อยากกิน มันมีเยอะมากเลย และเหมือนมันอยากกินพิซซ่าของฉันมากกว่าอีก โอ้ยตาย มันมีกันเยอะมากจริงๆด้วย ออกไปจากตรงนี้นะ อย่างน้อยก็เหลือพิซซ่าให้ฉันกินสักคำโอ้พวกมันแทบไม่เหลืออะไรให้ฉันเลย งั้นก็ยิ่งดีเลย
Hmm.
เธอเพิ่งกินแมลงสาบไป นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันว่าฉันมีบางอย่างอยู่ในปากอ้าออกไปนะ ปากมิล่าของตอนนี้เป็นอาณาจักรของแมลงสาบแล้ว <laughs> ครั้งนี้ฉันขอหมุนเป็นคนแรกนะ
Please.
สงสัยจังว่าฉันได้อะไรรอบนี้ เอาไม่นะ ไม่เอาไส้เดือน ฉันจะมีความสุขมากกว่ากับหมากฝรั่ง โอ้เย่หมากฝรั่งฮับบ้ามาบ้า โอ้ตอนนี้ก็ถึงตาฉันหมุนวงล้อแล้ว อะไร นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ทำไมบางคนได้หมากฝรั่งแต่ฉันได้ตีนไก่ มันทั้งน่าเกลียดน่ากลัวและน่าขยะแขยง ใช่ ฉันไม่อิจฉาเธอสักนิด เธอรีบๆกินเลย โอ้เธอพูดถูก ฉันกำลังรออะไรอยู่ ถึงเวลาใส่หมากฝรั่งลงบนพิซซ่าแล้ว มันทั้งสวยทั้งน่ากิน
Hmm.
แถมยังมีสีสันสดใสด้วย
Bingo.
โอ้โห สวยจริงๆเลยทาดา เป็นไงบ้าง ฉันว่ามันออกมาเยี่ยมเลย ใช่ มันเยี่ยมมาก ไม่เหมือนตีนไก่
Oh.
แต่ก็นะ ฉันมีความคิดเจ๋งๆแล้ว มิล่าต้องชอบแพรงครั้งนี้แน่ๆไงคนสวยอ้านี่มันอะไรกัน ไม่ นี่มันเกินไปแล้วนะ มันจะดีกว่านี้ถ้าเธอไม่เอามาใกล้หน้าฉัน เอามันวางไว้บนพิซซ่าของเธอสิ มันควรอยู่ตรงนั้น ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ ฉันน่าจะได้เพลิดเพลินกับพิซซ่า แต่ตอนนี้ฉันต้องกินมันกับตีนไก่ เป็นไง จูลี่อร่อยไหม พิซซ่าน่าอร่อยไหมล่ะ นี่ล้อกันเล่นเหรอ กินพิซซ่าของเธอซะ โอ้เธอพูดถูกอีกแล้ว ถึงเวลากินพิซซ่าแสนอร่อย มันเจ๋งสุดๆ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่าหมากฝรั่งจะเข้ากับพิซซ่าขนาดนี้ มันดีมาก ฉันไม่อยากหยุดเลย บางทีนี่น่าจะเป็นพิซซ่าที่ดีที่สุดที่ฉันเคยกินเลย ฉันว่าถึงเวลาเป่าลูกโป่งลูกยักษ์แล้ว ว้าว มันใหญ่มากเลย แต่ยิ่งลูกโป่งใหญ่ก็ยิ่งเสียงดัง เกิดอะไรขึ้น ฉันอยู่ที่ไหน ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยพวกหมากฝรั่ง นี่เป็นโอกาสที่ฉันจะกำจัดตีนไก่พวกนี้ กินพิซซ่าโดยไม่มันอร่อยขึ้นเยอะเลย จูลี่ เธอคิดว่าฉันไม่เห็นเหรอ เธอพลาดแล้ว ฉันเห็นทุกอย่างเลย และเธอจะต้องเจอกับกับวงล้อการลงทัณฑ์สำหรับความผิดของเธอ เอาไม่นะ ฉันขออะไรก็ได้ที่ไม่น่ากลัว เย้ ฝน นี่มันไม่เลวเลย อ้อแต่ถ้าเป็นฝนเป็นตีนไก่ล่ะ ฮ่าฮ่า อ้อช่วยด้วย ฉันถูกพายุตีนไก่ถล่ม จูลี่ เธอดูตลกมากเลย ฮ่าฮ่าฮ่า มาดูกันว่าของอร่อยอะไรรอฉันอยู่ โอ้เย่นี่สิ่งที่ฉันเรียกว่าโชคดี ถึงเวลาของเยลลี่ลูกตาแล้ว ไม่ใช่แค่กินมันอย่างเดียวนะ แต่เธอยังเล่นมันด้วย ดูสิมิล่านิ้วฉันมีลูกตา เอาล่ะหัวเราะพอแล้ว ถึงเวลากินลูกตาพวกนี้แล้ว เป็นไงบ้าง ดีไหม ดีสุดๆ ฉันมั่นใจกินกับพิซซ่าก็ต้องเยี่ยม ฉันก็อยากได้ของอะไรเหมือนกัน ปลาหมึก
You.
เอาไม่นะ นี่มันแย่จัง พวกมันทั้งเมือกทั้งน่าขยะแขยง ฉันนึกไม่ออกเลยพิซซ่าจะออกมาแย่ขนาดไหน
Ew, gross.
คิดสิว่ามันจะแย่ขนาดไหน ใช่
You.
แน่แหละ ฉันเห็นอยู่แล้ว มันดูแย่มาก อี ฉันไม่อิจฉาเธอสักนิด แต่ฉันเชื่อว่าพิซซ่ากับเยลลี่ลูกตามันต้องเข้ากันสุดๆเลย มันทั้งดูน่าสนุกและน่ากิน อร่อยจัง น่ากินสุดๆ ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ฉันก็อยากกินเยลลี่สักอัน ฝันไปเถอะ เป็นฉันก็ยังอิจฉาตัวเองที่กินพิซซ่าที่อร่อยขนาดนี้ แถมตอนนี้ยังมีลูกตาจากปากของฉันด้วย ฮ่าฮ่าจูลี่เธอนี่ตลกจัง ฉันแค่อารมณ์ดีน่ะ มิล่าทำไมเธอไม่กินล่ะ ฉันนึกว่าเธอลืมไปแล้วซะอีก ฉันไม่อยากลองปลาหมึกพวกนี้เลย ฉันหวังว่ามันจะไม่ดูดฉันจากข้างในนะ
Ew, gross.
มิล่าที่น่าสงสาร แค่ดูฉันก็รู้สึกขยะแขยงแล้ว แน่นอนมันคือปลาหมึกนะ พวกมันมีเมือกด้วย จูลี่เธอคิดมันตลกเหรอไม่มันไม่ตลกสักนิดเอานี่ไป โอ้นั่นมันอะไร เธอกล้าได้ยังไง ตอนนี้เธอก็ได้รู้ว่าปลาหมึกมันไม่ตลกสักนิด เธอไม่น่าทำแบบนั้นเลย รอก่อนเถอะเดี๋ยวฉันจะเอาพิซซ่ายัดปากเธอเดี๋ยวนี้ เธอหนีปลาหมึกไม่พ้นแล้ว เจ้าปลาหมึกเข้าไปเลย อ๋อนี่มันแย่สุดๆจูลี่เธอใจร้ายมากฉันเปล่านะฉันก็แค่ทำเพื่อความยุติธรรม <laughs> กินให้อร่อย มาตัดสินกันค้อนกรรไกรกระดาษ ฉันชนะ โอ้เย่ฉันชอบเฟรนช์ฟรายสุดๆเลย เธอชอบแมลงสาบไม่ใช่เหรอ เอาไปสิ จูลี่รู้ไหมว่าการโกงมันไม่ดี หมุนวงล้อกลับไปที่เดิมนะ หรือเธออยากเผชิญกับวงล้อแห่งการลงทัณฑ์ล่ะ ก็ได้ มันฝรั่งของฉันแถมยังมีเยอะด้วยและก็มีกลิ่นหอมด้วย เราไม่ไหวที่จะกินพวกมันแล้ว โอ้ จูลี่ตาเธอหมุนวงล้อแล้ว ใช่เลยฉันหวังมันจะออกมาอร่อยเหมือนกัน ขอให้ได้ของอร่อยขอให้ได้ของอร่อย ไม่ไม่นะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กระเทียมมันเหม็นจะตาย แปลกจังแต่ฉันยังไม่เห็นมันเลย แปลว่าฉันไม่ต้องกินกระเทียมสินะ ดูดีๆก่อนสิ มีกลิ่นมาจากที่ไหนสักที่ อ๋อทำไมต้องเอามาห้อยคอฉันด้วย ให้ฉันกินมันก็ได้แต่ไม่ใช่เอามาแขวนคอฉัน ก่อนอื่นฉันต้องเอาเปลือกกระเทียมออกก่อน หืม และฉันมีเครื่องมือพิเศษช่วยแล้ว เริ่มแรกเธอต้องเอากระเทียมใส่เข้าไป และแค่เพียงไม่กี่วิเปลือกก็จะหลุดออกหมด
Awesome!
ใช่แล้ว แบบนี้เลย และก็วางเป็นรูปสวยๆบนพิซซ่า อย่างเช่นรูปหัวใจ นี่เป็นความคิดที่เยี่ยมเลย งั้นฉันก็ใช้มันฝรั่งบอกความรู้สึกของฉันได้ ก็คือความสุขหน้ายิ้ม ดูสิหน้ายิ้มดีกว่าหัวใจเยอะเลย เอาแล้วไงเธอก็แค่ทำตามฉัน ไม่มีอะไรดีไปกว่ากระเทียมรูปหัวใจของฉัน ใช่ ตอนนี้เธอก็ต้องกินหัวใจนั่น เอาไม่นะฉันจะกินมันได้ยังไงหัวใจมันสวยมากๆเลย เธอนี่เจ้าเล่ห์ตลอดเลยถึงเวลาแห่งวงล้อการลงทัณฑ์แล้ว เอาไม่นะ ฉันไม่โชคดีสักนิด ฉันไม่ได้กำลังจะกินพิซซ่าหน้ากระเทียมแต่ฉันต้องเอามาทำเป็นน้ำปั่น เรามีเครื่องปั่นเธอนี่โชคดีจริงๆ และฉันก็ลุ้นมากว่าจะออกมาเป็นยังไง ฉันว่ามันต้องเป็นอะไรที่น่าเสียดายสุดๆ เดี๋ยวเราก็ได้รู้ กัน
Come on!
ถ้าฉันอ้วกมันเป็นความผิดของเธอมิลล่า และน้ำปั่นพวกนี้ต้องทำให้ฉันอ้วกแน่ๆ ใช่ มันดูน่าขยะแขยงมาก ในปากของฉันรู้สึกเหมือนถังกระเทียม ฉันจะกั้นไว้ไม่ไหวแล้ว อ้า แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันต้องมานั่งดมมันด้วยนะอ๋อฉันจะเป็นลมช่วยฉันทีเอาไม่นะกระเทียมทำมิล่าสลบไปแล้วสยองสุดๆฉันอยู่นี่ฉันไม่เป็นไรอ๋อ มีมันฝรั่งติดหน้าฉันด้วยเยี่ยมไปเลย ร่าทำไมฉันถึงโชคร้ายจังฉันได้พิซซ่าแค่ชิ้นเดียวเองเพราะว่าที่เหลืออยู่กับฉันยังไงล่ะไม่จริงฉันต่างหากที่ได้พิซซ่าทั้งหมดมาเป็นตึกเลย เอาให้ตายเธอได้พิซซ่าเป็นตึกเลยส่วนฉันได้แค่ชิ้นเดียวนี่นะ นี่มันไม่ยุติธรรม หยุดบ่นได้แล้วเธอควรจะเริ่มกินสักที ฉันหวังว่าอย่างน้อยพิซซ่าของฉันมันก็อร่อยนะ มันดูน่ากินกว่าของทุกคนเลย อืมอร่อย และชีสจัดเต็มเลยฉันชอบชีสมากๆเลย นี่ฉันไม่ใช่ถุงขยะให้เธอทิ้งของเหลือนะ ฉันเหมือนขยะเหรอ เอานี่ไป ทำไมเธอถึงโมโหล่ะฉันไม่ได้ตั้งใจสักหน่อย ฉันก็อยากกินพิซซ่าแล้ว แต่ขอบของมันก็ทำให้ฉันน้ำลายไหลแล้ว ฉันนึกวิธีดีๆที่ทำให้ฉันกินได้อย่างเร็วและสะดวกแถมมือก็ยังไม่เลอะด้วย ว้าว ว้าวฉันไม่คิดว่ามีใครกินแบบนี้ได้เลย เธอทำได้ยังไงกัน เพราะพิซซ่ามันอร่อยมากๆให้ฉันกินมากกว่านี้ก็ได้ อ้าวมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ฉันไม่คิดว่าเธอจะกินพิซซ่าได้อีกแล้วนะแต่เรายังกินได้อยู่ ฉันต้องทำให้กลับไปเป็นปกติแล้ว โอ้ฉันทำได้แล้ว และพิซซ่าของฉันหายไปไหนไง จริงเหรอใครขโมยนะช่างกล้า พวกหัวขโมยเธอทำได้ยังไงกัน อ่ะฉันไม่เสียใจสักนิด เพราะในหัวฉันตอนนี้กำลังคิดว่าจะกินพิซซ่ากองโตอย่างนี้ยังไงดี ก็นะพิซซ่าที่น่ากินของฉันถึงเวลากินแกแล้ว บางทีเธอก็ไม่น่าเริ่มกินจากฐานของมันนะ ไม่เอานะจะเกิดอะไรขึ้นได้อีกล่ะ นี่อย่างนี้ไงเธอบอกเธอแล้ว ใช่นี่มันตึกพิซซ่าถล่มของจริงเลย ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ ฉันเกลียดกระเทียมสุดๆเลย และใครชอบเหมือนกัน พวกเธอก็แค่โชคไม่ดี เพราะฉันได้แค่อันเดียวเอง ทำไมเธอยังหัวเราะอยู่ได้ล่ะ นี่มันหมายความว่าเธอได้กินเป็นคนแรกนะ ง่ายจะตาย ฉันไม่ขี้ขลาดอยู่แล้ว เพราะฉันจัดการมันได้สบายๆตราบใดเท่าที่ฉันไม่อ้วกนะ What? ฉันคิดว่าฉันประเมินมันต่ำเกินไป ฉันกินไม่ไหวแล้ว พอกันที
No.
ยังไงดีล่ะ เธอต้องกินมันให้หมดนะ และฉันก็มีรางวัลพิเศษให้เธอด้วยที่บดกระเทียม เธอสามารถใส่กระเทียมทั้งหมดลงไปและบดมันเข้าปากเธอได้เลย ฉันไม่อยากกิน ฉันไม่อยากกิน ฉันจะอ้วก นี่ไม่ใช่คำขอร้องนะ อ้าปากกว้างๆ ใจร้ายสุดๆเลย มันเหมือนมีแมวอยู่ในปากของฉัน เข้าใจใช่ไหมว่าฉันหมายความว่ายังไง เอากลิ่นอะไรกันเนี่ย เหม็นสุดๆ นี่มันแย่มากเลย ยังดีนะที่ฉันพกหมากฝรั่งไว้เสมอสำหรับสถานการณ์แบบนี้ ขอบคุณมากนะ ตอนนี้เธอก็ไม่ต้องทนดมมันและฉันก็ไม่ต้องทรมานอีกแล้ว อเล็กซ์ถึงตาเธอกินแล้ว ทำไมฉันต้องกินมัน ดูสิทำเป็นไส้เท่กว่าเยอะเลย หยุดเล่นได้แล้ว ยังไงเธอก็ต้องกินมันนะ
Okay.
ก็ได้ แต่ฉันขอเอาเปลือกมันออกก่อนนะ แต่ฉันก็มีโหลขนาดใหญ่สำหรับงานนี้แล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่ตัวกระเทียมและฉันจะกินมันแล้ว ว้าว ฉันไม่เคยกินอะไรน่าสะอิดสะเอียนแบบนี้มาก่อนในชีวิตของฉันเลย แล้วตอนนี้ฉันว่าลมหายใจของเธอมันเหม็นขนาดไหน แต่แค่ที่หนีบผ้าธรรมดาธรรมดาอาจจะช่วยเธอจากกลิ่นเหม็นแบบนี้ได้ แต่ถ้ายังไม่พอก็ฉีดสเปรย์ปรับอากาศเพิ่มไปด้วย ให้ทั่วเลย แต่ฉันว่าฉีดสเปรย์ปรับอากาศยังไม่พอ แต่เราต้องฉีดไปที่แหล่งกำเนิดกลิ่นเหม็นเน่าด้วย มันได้ผล แต่อย่าหาทำที่บ้านนะ เพราะสเปรย์ปรับอากาศคนอันตรายเลยทีเดียว ปากฉันไม่เหม็นอีกต่อไปแล้ว จูลี่เธอรออะไรอยู่ล่ะ เร็วเข้ารีบกินกระเทียมได้แล้ว ฉันเกลียดมันตั้งแต่เด็กๆแล้ว พวกเธอเห็นหน้าฉันเป็นสีเขียวช่วยฉันด้วยนะ ฉันขอร้องละน่าเสียเสียสุดๆเลย เอ่อทำไมเธอถึงรีบร้อนขนาดนั้นล่ะ เธอไม่ต้องรีบไปไหนนะ แบบนี้แหละทำให้ฉันกินมันได้เร็วๆ ว้าวกล้าหาญจริงๆ และก็เร็วมากด้วย จูลี่เธอทำได้ดีมาก หมดแล้วไม่เอาอีกแล้วนะกระเทียมอ่ะ กลิ่นแรงสุดๆจูลี่โทษทีแต่เราต้องกักตัวเธอก่อนนะ นี่อะไรกันฉันหายใจไม่ออกฉันว่าฉันจะเป็นลมแล้วล่ะ มันได้ผลในที่สุดห้องของเราไม่ก็ไม่มีกลิ่นเหม็นแล้ว และฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยเย้ โหพวกเธอฉันไม่มีโชคกับทิกแท็กเลย แต่ฉันโชคดีนะฉันได้เต็มกล่องเลย ดูก่อนว่าใครต่างหากที่โชคดี ใช่ในที่สุดฉันก็ได้ของอร่อยจัดเต็มสักที
Okay.
มิล่าเธอได้น้อยที่สุดเธอก็เริ่มก่อนเลย ฉันไม่มีปัญหากับลูกอมหนึ่งอันอยู่แล้ว มันดีนะแต่น้อยเกินไปอเล็กซ์ตาเธอแล้ว ในที่สุดฉันก็ได้กินให้เต็มเอิ่มไปเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมไม่มีอะไรออกมาเลย แล้วลูกอมของฉันหายไปไหนอ๋อ ฮ่าฮ่าอเล็กซ์ลูกอมของเธอหกเต็มไปหมดเลย นึกออกแล้ว พวกเธอมีทิกแท็กเต็มโต๊ะไปหมดเลยฉันคิดว่าฉันกินมันได้ง่ายๆด้วยหลอดนี้แหละ เรียบร้อยจูลี่เธอเป็นคนเดียวที่เหลือแล้วนะ ฉันไม่ได้มีแค่กล่องใหญ่นะแต่ฉันมีกล่องที่เต็มไปด้วยหลากหลายรสเลย มันมีพอสำหรับทุกคนเลย อย่าแตะต้องนะทั้งหมดเป็นของฉัน ฉันชอบทิกแท็กที่สุดเลยฉันจะกินให้หมดอย่างรวดเร็ว ถามจริงเธอไม่แม้แต่จะแบ่งพวกเราเลยเหรอ ไม่เป็นไรหรอกฉันรู้ว่าต้องขโมยยังไง ทาดา และลูกกวาดก็เป็นของเรา หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะเธอไม่อายบ้างเหรอที่ขโมยของฉัน ไม่มีหลักฐานสักหน่อยเธอพิสูจน์ได้ไหมล่ะ ฉันจะสอนบทเรียนให้พวกเธอเองเอาความแค้นของจูลี่ไป ยกมือขึ้นและเอานี่ไปเลย เป็นยังไงบ้างล่ะถ้าขโมยขนมของฉันก็จะเจอแบบนี้แหละ มิลามันมีลูกกวาดเต็มไปหมดเลยแล้วเข้ารีบกินพวกมันกัน แน่นอนอยู่แล้ว โอ้ให้ตายฉันไม่เหลือทิกแท็กไว้ให้กินเลยฉันเพิ่งใช้มันเป็นกระสุนไปหมดแล้ว แต่เธอก็ได้แบ่งมันมันกับเพื่อนๆนะ <laughs>